แกเอาอะไรมาแกล้งฉันอีกแล้วเนี่ย
ดู
เฮ้ยกล่องของขวัญยักษ์ข้างในมีอะไรอ่ะ
อาชูมา
วันนี้นะครับผมมายึดช่องอาจุมม่าก็ต้องมี intro ด้วย อาจุมม่า <laughs> มีคลิปหนึ่งของผมอะอาจุมม่ามันเคยแบบขโมยบัตรเครดิตผมใช่ไหมมันไปรูดปืนรูดปืนมาใช่ไหมจะขโมยบัตรอาจุมม่า ไปช้อปปิ้งแต่ถ้าเกิดว่าขโมยไปช้อปปิ้งแบบว่าเสื้อผ้าแบบธรรมดาอาจุมม่ามันก็ธรรมดาไปครับทุกคนแบบนอนๆวันนี้นะครับผมจะเอาบัตรอาจุมม่าเว้ยไปรูดของราคาหลักล้านเลย โหดปะ
โหด
อ่ะสังเกตก่อนว่าในบ้านเรามันมีอะไรเปลี่ยนไปไหมดูดิแบบ มีอะไรเปลี่ยนไปไหม
เสาบ้านพี่
ฮะตรงนี้ไง รถของอาจุมม่ามันหายไปแล้ว ทุกคนครับคือ ตั้งแต่ที่นมเปรี้ยวมันหายไปนะ ผมรู้สึกว่าชีวิตจุมม่ามันดู ว้าเหว่ขึ้นนะ ว่ามันดูเศร้าจริงเนี่ยมันก็อยากมีรถไว้ขับคันหนึ่งแหละ แต่ว่าตอนที่มันได้นมเปรี้ยวมาลองขับไอ้มันขับไม่ได้ที่มันทำคลิปไปที่แล้วนะมันท้อเว้ยทุกคน มันตัดใจกับการขับรถแล้วเว้ยวันนี้ผมได้ทำการศึกษาเรียบร้อยมันมีรถอยู่รุ่นหนึ่งเว้ยที่จะทำให้จุมม่าขับได้แน่ๆคือผมว่าลองถามมันเล่นๆไว้ว่าบอกเฮ้ย ไม่ไม่คิดจะซื้อรถเลยเหรอแบบว่าเฮ้ยซื้อไหมแบบไปเอามาลองขับใหม่ไหมมันก็ไม่เอานะมัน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 กลัวไปแล้วอะตอนนี้เออแต่ว่าคันนี้ผมมั่นใจว่าขับได้แน่นอนผมเลยตัดสินใจ จะขโมยบัตรเครดิตจุมม่าเอาไปรูดซื้อรถ แต่ว่าในความชั่วเนี้ยมันมีความดีอยู่ผมจะมาเซอร์ไพรส์แบบว่าลงมาปุ๊บมันจะเจอรถมาจอดอยู่หน้าบ้านเลยมันต้องบ่นแน่ๆเพราะมันไม่อยากขับรถแล้วมันไม่อยากซื้อรถแล้วใช่แต่ผมจะบอกว่าคันเนี้ยมันจะขับได้แน่นอนถ้าเกิดมันขับไม่ได้ ผมจะซื้อรถคันนี้ต่อจากมันคืนนะฮะทุกคนเอาว่าเดี๋ยวเรารีบเข้าไป ขโมยบัตรเครดิตก่อนไป และนี่นะครับทุกคนที่ที่อาจุม่าจะซ่อนบัตรเครดิตไว้ ไงลูก มันไหมมันไหม มันนะ จงคืนมากเลยไม่เกรงใจใครเลยนะกล้องถ่ายอยู่เนี่ยผมว่านะครับทุกคน ของที่จุมม่าซ่อนบัตรเครดิตก็คือกระเป๋ามัน คือมันอาจชอบวางกระเป๋าไปทั่วเว้ยหลายครั้งนะแบบกระเป๋าตังหายจริงไม่ได้หายหรอกมันลืมไปสักที่หนึ่ง ไม่มีหรอก ไม่มีสงสัยไม่ได้อยู่ในลูกนี้นะคน นี่นี่นี่ นี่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  นี่บัตรเครดิต ไม่ทุกคน เราได้บัตรเครดิตจุมม่ามาแล้ว อ้าว ไม่มีกระเป๋าเสื้อ รู้ปันมันเป็นไง
ใคร
ใครไว้เฉียด อ้าว หลักฐานคาปากมึงว่ามันนะ
ตัดทิ้งเลย
ไปทุกคน พร้อมแล้วครับ อ่าทุกคน ได้เวลาเสียตังค์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ขอขึ้นได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวโมเดล Y นะคะที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ
อ๋อ เป็นไง เหมาะกับจุมม่าปะ
เฮ้ยดูเข้ากับพี่มากกว่าวะ
อ๋อ พอดีผมจะซื้อรถให้แฟนนะครับแบบว่าคน
อ๋อให้อาจูมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ เป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องนี้เลยค่ะ
เป็นไงล่ะเขาดูตลอดนะครับช่องคิวเตโอป้าไม่ใช่คือตอนนี้ทุกคนคือผมสนใจจะซื้อเทสลาเว้ยอย่างที่รู้กันนะจากคลิปเก่าที่อาจุม่าขายรถไปแล้วใช่ไหมคือมันขับไม่ได้นะก็แบบว่าไปถามปรึกษาเพื่อนว่า เอส พี ดี number two อะไรเนี่ยนะโจ้ไลฟ์โฟคานะเออเขาบอกผมว่าเนี่ยจุม่าขับได้แน่นอน จริงเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ A Motor นะทุกคนผมไปดูมาหลายจุดมากนะ
ครับ
ใช่ผมเช็คมาหลายที่แต่ว่าที่เนี่ยโอ้โหเขาลดให้ผมอะเยอะกว่าที่อื่นนะครับทุกคนแล้วก็ให้ของแถมค่อนข้างเยอะนะที่นี่เขาดู take care แล้วอะเออ โอเค ถึงไหนแล้วครับ
<laughs> เทสลาเนี่ยมากับ Standard Autopilot ทุกคันนะครับ จะเป็นการจับรถคันหน้ากับเลนตรงกลาง
อ๋อ
รถจะอยู่ตรงกลางเลน
อืม อืมก็แปลว่าอยู่บนรถไม่ต้องขับจริงๆก็คือปล่อยได้เลยใช่เหรอ
ปล่อยได้เลย สิบห้า วิ แล้วค่อยมาสะกิดพวงมาลัยหนึ่งทีครับ
สมัยนี้มันมันเป็นแบบเทคโนโลยีครับทุกคนผมเป็นเพื่อนกับอีลอนมัสก์นะเขาเคยทักแชท Facebook ผมมาให้ผมโอนเงิน TrueMoney เขาสามร้อยนะ ผมเป็นเพื่อนกับเขาด้วย
อ๋อ
ใช่ ใช่ผมโอนผมโอนไปแล้วด้วย เฮ้ยมัน
เฮ้ยพี่
เหมาะมันเหมาะกับพี่ว่ะ
แค่เปิดประตูก็เท่แล้วอ่ะพี่
เฮ้ย
โอ้โห
ซื้อเลย ผมเหมือนเหมือนยกทีวีมาไว้ในรถอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไรกุญแจเหรอ
เป็นกุญแจของรถครับเทสลาจะมีวิธีการ access เข้ารถอยู่ สาม รูปแบบหนึ่ง
อ๋อ
คือแอปพลิเคชัน สอง คือคีย์การ์ดที่เขาให้มา สอง ใบนะครับ แล้วก็เป็น key สองเป็นรูปรถเวลาใช้ก็วางแตะตรงนี้ แล้วที่เหลือเราจะเอาไปเก็บใส่กระเป๋าหรือว่าไปเก็บที่ไหนก็ได้
อ๋อตรงนี้
มันจะร่วงอะไรก็ไม่เป็นไร
โอ้มันตอบโจทย์จุมม่ามากนะทุกคนปกติจุมม่าไม่รู้ว่าโทรว่าจะเอากุญแจไปเสียบไปไหนดีนี่ไม่ต้องบิดกูมีเหตุผลไหมกูมีเหตุผลไหม กูมึงกลับไปก่อนเลย <laughs> กราฟิกนี่แบบเป็นตัวรถเราตามสีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตามสีตามล้อที่เราเปลี่ยนมา
เฮ้ยทุกคนคือหมุนพวงมาลัยมันไปตามมันล้ำมากเลยดูตรงนี้คือช่องแอร์เฮ้ยดูนะโอ้
ใช่
โหเองว่าไงวะคือจุมม่าขับขับได้แน่ๆแค่เปิดแอร์จุมม่าก็เปิดเป็นแล้วอะปกติรถธรรมดาจุมม่าปุ่นเปิดไม่เป็น
หาปุ่มยังหาไม่เจอเลยพี่
มันหาปุ่มไม่เจอใช่
อ๋อ
แบบเอาเปิดแอร์ไงอะทัด
อันนี้ voice control ได้ด้วยนะครับ
ผมพูดสั่งได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
Decrease air temperature
มันจะลดลงหนึ่งจุดห้า
เฮ้ย
องศา
เฮ้ยทุกคนรถมันสั่งการได้เสียงอะอ่ะ อ่ะ
My balls are cold.
อ๋อไข่ไข่เย็นเนี่ยเหรอ
ไข่ไข่ผมหนาว มันก็เปิดเบาะอุ่นให้
มันต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย
มันเรียนรู้เราเรื่อยๆเลยครับ
เฮ้ย นี่เป็นรถที่จะโตไปพร้อมกับจุมม่าทุกคนมาดูครับถ้าเกิดอยากให้จุมม่าเป็นเจ้าของเทสลาครับเออคอมเมนต์ลงหัวใจเร็วๆคอมเมนต์เลยถ้าเกิดถึงหนึ่งหนึ่งหมื่นคอมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเลย โอเควันนี้กูไม่ซื้อละ โอเคผมว่าอืมดูทรงว่าเสียตังค์แน่ๆใช่ใช่ที่นี่ service ได้เลยไหมฮะ
ครับถ้าเป็นตัวรถไฟฟ้าเนี่ยปัญหาค่อนข้างไม่ค่อยจุกจิกมากเพราะว่าตัว moving part จะน้อยกว่ารถน้ำมันค่อนข้างเยอะ
โอเคครับ อ๋อ
ยังครับ
อ๋อต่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 อ
แล้วถ้าเกิดพูดถึงศูนย์ service อย่าง A-Motor ครับที่เขาโตมากับศูนย์ service และบริการปีนี้เข้าปีที่
อ่ะฮะ
ยี่สิบหก ก็ service รถนำเข้ารถยุโรปมาโดยตลอดปัญหาหลักๆของรถเทสลาครับก็จะมีน้ำเข้าไฟท้ายที่เป็นปัญหาจากการประกอบพอรถมาถึงโชว์รูม
อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ทางโชว์รูมจะมีการเขาเรียกว่า พี ดี ไอ ซีลไฟท้ายให้ใช้เกรดเดียวกับของโรงงานเลยน้ำยาซีลอย่างเช่นกล้อง
อืม
autopilot เสียเกิดดับกลางทางอะไรอย่างนี้จริงๆทางโชว์รูมก็มี
อืม
spare part ให้
อ่าเอาผมมือเลยครับรออะไรอีกอะ
เอออย่างที่ A-Motor ครับก็จะมีตัวสแกนตัวของรถเทสลาเลยชื่อเครื่องโลกิตัวโลกิเนี่ยเป็นเครื่องที่ไว้อ่านค่า fault ต่างๆนะครับก็จะช่วยให้ช่างเทคนิคเนี่ยระบุปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้น
อืม อ่า ใครอยากได้เทสลาครับ เอมอเตอร์คุณคิดดูนะขนาด เอส พี ดี number one ไม่ number two เขายังซื้อที่นี่คอยดูนะจะมีคลิปแบบเอารถของเราไปแข่งกับรถสีดำของไอ้ไปแล้ว รอไหมฮะไปอย่าอย่าห้ามอย่าห้าม
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
อย่าห้ามอย่าห้าม โอเคไม่เป็นไรห้ามจริงรับรถอ่ะมันต้องรอนานไหมเพราะพวกนี้แบบมันเป็นรถนำเข้าอ่ะใช่ปะ
ครับ
ของเราตอนนี้มีพร้อมส่งทุกสีค่ะแล้วก็เป็นทุกรุ่นย่อย
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญค่ะยังมีสีภายในที่เป็นสีดำกับสีขาวให้เลือกนะคะอันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ
อ่า อ่า เอมอเตอร์ครับ ผมว่าผมพูดขนาดนี้พี่ต้องให้รถผมเสียแล้ว
อืม
แต่คุณบ้าขับขับได้เลยไหม
ได้เลยค่ะอันนี้เดี๋ยวเราพร้อมส่งให้เลยค่ะ
ได้เนาะ นะ
ครับ
ล่าสุดเขาขับโฟล์คเป็นเก่าเขาอะเกือบไปชนรถสิบล้ออะ
อืม
อันนี้คือไม่ชนแน่นอน
ใช่ค่ะ
จัดไปโอเคครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้กูรูดบัตรใครวะ เอ้ารูดบัตรตัวเองเตรียมยกเลิกรูดใหม่ครับรูดใหม่เราใช้ตังค์อาจุม่ารูดไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็ว่าอาจุม่าจะรู้ตัวไหม
ไม่รู้หรอกพี่
ไม่รู้เนี่ยเพราะกูปิดเครื่องไว้อยู่
มีพี่ฉลาด
ฉลาดปะวะถ้าเกิดเปิดแล้วมันมี เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหรูดไปสามสองสามล้านอะ โดนกูโดนใครโดน ไม่ ผมคิดมาดีไปไป เอากลับบ้านเลย
เอากลับบ้านหนู
กลับบ้าน
คุณพัดชำระเรียบร้อยแล้วจะให้ไปส่งหรือว่าจะขับไปเองดีครับ
ไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์จุมม่านะ
ได้ครับรถสไลด์เรามีพร้อมนะครับผูกโบด้วย
อ่า บอกเลยถึงแม้จุมม่าจะดูว่าผมแอบเอาเงินเขามารูดนะทุกคนแต่ว่าเขาเห็นแล้วเขาต้องชอบเพราะว่าเราจัดเต็มนะเดี๋ยวคอยดูนะว่าเราเซอร์ไพรส์จุมม่ายังไงบ้างนะเอารถไปส่งจุมม่ากันครับทุกคน ใกล้ไปไอ้เหี้ย ตื่นเต้นว่ะ ไม่ได้ตื่นเต้นที่รถจะมานะกูโดนด่าวะเนี่ย จุมาทำอะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอ
ไม่สงสัยฉันไปไหนมา
ไปหาหมอปะ
เออรู้ได้ไง
พวกแกเพิ่งพาผม
อ๋อโทรศัพท์แก มันยังไม่เปิดเครื่องอ่ะก็ว่าโทรไม่ติดเลยเนี่ย
อ้าว อ้าว
โทรศัพท์ภาษาแกก็ไม่ชาร์จ
ใส่เมื่อคืนนอนแล้วลืมชาร์จอีกแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นวันดีนะรู้ป่ะเนี่ย
ฮะ
วันนี้เป็นวันดี
อืม อะไรวะแก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปตาม เข้าใจแล้ว
อะไร
เดินไป เดินไป
ไปไหน
เออเดินมา
แกเอาอะไรมาแกล้งฉันอีกแล้วเนี่ย
ดู
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไงล่ะ
เฮ้ย กล่องของขวัญยักษ์ข้างในมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แกล้งฉันเรื่องในวันอะไรเนี่ย
เนื่องในวัน ที่อยากให้
อะไรอ่ะ
สายเปย์ปะล่ะอยากรู้บ้างในคืออะไร <laughs> ดูดู ไปยึดของราคาหลักล้านเลย คันเนี้ยมันจะขับได้แน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย แกจะให้ฉันหรือซื้อตัวเองเนี่ย
เอ้า เฮ้ยแก
นี่อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนเทสลา
เป็นไงเจ๋งปะ
เฮ้ยแกรู้ได้ไงว่าฉันชอบอ่ะเฮ้ย
อะไร
ฉันบอกแกแล้วว่าฉันขับรถไม่ได้ เฮ้ย ทำไมเงินออกไปสามล้านอ่ะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทำไมเงินในบัญชีออกไปสามล้านอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ข้างหลังพี่ค่ะ
เฮ้ย ฉันเอาเงินเขาไปซื้อเหรอ ฮะ
แม่ใช้เงินแกมาซื้อลูกโป่ง
เฮ้ยอย่ามาเล่น
ไม่เว้ยทุกคน
แกเอาเงินฉันไปซื้อเหรอ
คือจากคลิปที่แล้วนะที่อาจุมม่าขายรถทิ้งนะครับไอ้ตำนานนมเปรี้ยวของมันนะบอกว่ามันขับไม่ได้มันก็เลยไม่อยากขับรถไม่กล้าขับรถอีกอันนี้ มั่นใจขับแน่นอนพี่พี่ที่เอมอเตอร์เขาเชียร์โอ้สุดยอด ระบบ autopilot รู้จักรู้จักไหม autopilot อ่ะ
แกให้รู้เรื่องก่อนแกเอาเงินฉันไปได้ยังไง
เออ ก็แกตื่นสายอ่ะฉันก็เลยเอาบัตรเครดิตแกมา ไหนวงแกวะ
เฮ้ยอาร์ต
อันนี้แหละแกแกเคยขโมยบัตรเครดิตฉันเลย
มาเอางี้อ่ะ แต่นี่มันสามล้านนั้นแสนเดียว
อ่าอันนี้อันนี้บอกก่อนไงว่าอันเนี้ยแกขับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันมั่นใจแกต้องเปิดใจเราเว้ยมันไม่มีใครที่เกิดมาเพื่อขับรถไม่ได้ทุกคนมันขับได้อยู่แล้วเว้ยใช่ไหมใช่ไหมครับนะสมัย
จริงเหรอ
นะนะดูรถดูรถดูรถ โอ้ ขับสวยปะ โอ้ ไม่ป้า
แต่งงานเหรอ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไมฉันคิดว่าเขาจะขับคันนี้ได้
คือคันนี้นะครับโอนเทสลาเขาแบบดังเรื่องความอัจฉริยะของระบบคอมพิวเตอร์นะคือมันขับเองเหมือนเครื่องบินเว้ยแล้วแบบมีแบบกล้องรอบคันอ่ะเออ อ๋อขอได้เลยครับ ถ้าขับไม่เป็นเดี๋ยวฉันซื้อคืน
เฮ้ย
ใช่ใช่ถ้าเกิดขับไม่เป็นเดี๋ยวฉันซื้อคืนจริง
ถ้าเขาขับไม่เป็นทัชชี่จะซื้อคืนทุกคนฟังไว้เลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่รถสวยไหมครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่ยังไม่เห็นรถเลย เพราะฉันมั่นใจว่าคันเนี้ยจะให้แกเปลี่ยน mindset หมดเลยเว้ยแต่ที่แบบแกกลัวแบบไม่อยากขับรถแล้วอ่ะแล้วเอาซื้อมาจอดอ่ะคันนี้จะไม่เหมือนคันนั้น
เฮ้ยสวยมากทุกคนเอาลงมาไงอ่ะ
เอารถลงเลยไหม
เอาลงมาเลย
โอเคอย่ารถลงก่อน ไง ไง
เขาก็ว่าแล้วแปลกๆนะคะทัชชี่นะคะแบบว่าบ่นใน ไอ จี ตัวเองนะคะว่าอยากได้เทสลาเทสลาเทสลาแต่ มันเอาบัตรเครดิตเขาไปซื้อเฉย
เขาไม่รู้เขายังไม่รู้
แต่ว่าทุกคนจุมม่าเคยพูดกับผมตั้งแต่สมัยแบบยังเป็นวัยรุ่นนะ ตอนนี้เราแก่แล้วเหรอ
เราแก่เลยค่ะ
มันจะมีรถที่แบบออกแบบมาเพื่อเขาไหมที่แบบว่าถอยจอดเองได้หลบขับเองได้ขับออโต้ คือวันนี้มันมีเทคโนโลยีนี้จริงๆไงก็เลยจัดเทสลาโมเดลสามให้แก
ไม่ได้อยากได้เองเลยโดยใช้ตังค์ฉัน
ก็นิดนึง
นี่ไงความจริงทุกคน
เฮ้ยถอยแล้วถอยแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมีความจริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้ำหนึ่งขึ้นไปนั่งนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะสอนวิธีการใช้ก่อนเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ได้ใช้เหมือนรถทั่วไปนะ
เอาจริงเหรอ
มันไม่ใช่รถสันดาปไงมันคือรถแบบไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
มันไม่มีปุ่มให้กดสตาร์ท
เอาแล้วสตาร์ทไงอ่ะ
ไม่รู้ไปถามเขา
เฮ้ย
ไปลองดูกัน
รถปกติยังขับไม่ได้เลยทุกคนเปิดไงอ่ะ เปิดไงวะ
เดี๋ยวโอ้โห มากเสียของหมดแน่ กดแล้วก็ดึง
ยังล้ำทุกคน
ดาดา
เฮ้ย
แม้มันจะเป็นตังแกก็ตามแต่เซอร์ไพรส์ไหม
มันก็เซอร์ไพรส์นะแต่มันก็ยังมีเอะเอะอยู่นิดนึงบอกเลยว่าเฮ้ยถูกใจมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปลองซิ่งกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวแกจะไปซิ่งแล้วเหรอ
feeling ใช่จะซิ่งเลย
แล้วแกบอกแกว่าขับรถไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้ดิพอมันมีรถใหม่แล้วมันทำให้อยากขับอะทุกคนไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเขาไหมนะคะแต่เขารู้สึกว่ารถคันนี้มันเกิดมาเพื่อเขาค่ะทุกคน
โอ้ยไอชิบหาย
ทุกคนตอนนี้นะคะพี่เขาจะมาสอนเขาเนี่ยใช้ค่ะว่ามันใช้ยังไงนะทุกคนอืม
ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน Mirror Auto Tilt เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง
อืม
กระจกเขาจะโน้มลงมาเพื่อให้เราดูฟุตบาท
ค่ะ
นะครับอ่าถ้าไม่ชอบก็ปิดได้
ชอบค่ะ
<laughs>
เพราะเวลาแบบเกียร์ถอยหลังแล้วมันจะเห็นพื้นด้วยใช่ไหมคะอยากได้มากเลยค่ะ
ใช่ มันจะเห็นฟุตบาทครับ ครับ
ดูเศร้าเลยว่าคันเก่าไม่มีใช่ไหมเนี่ย
อ่า นี่ก็เป็นเกมฝั่งพวก Toy Box นะครับ
เฮ้ยถนนสีรุ้งด้วยอ่ะ
เออ
ใช่ โหมด Auto Pilot ปุ๊บอะมันจะเป็นสีรุ้ง
อืม
อ่า ปกติโหมด Auto Pilot มันจะมีแค่สีน้ำเงินแบบนี้
ค่ะ
เฮ้ยสุดแจ่ม
ครับ อันนี้ก็จะเห็นรถคันอื่นเป็นกวางเป็นอะไรเงี้ย
อุ้ยมันมุนขึ้นมาเลยอะทุกคน
map ดวงจันทร์ อันนี้ mix เพลงเอง ลองลองเล่นดูได้
ชอบแหละดูดูหน้ารู้ว่า
อันนี้ก็แบบ
เอาจะมาต่อทำไมวะ
ทานมันเบาะหลัง
อ๋อ อุ้ย ไอ้ทีมงานเอ้าพี่พี่ปลด
คุณน้ำหนึ่งขับเป็นแน่นอนครับ
เออ
โหอันนี้เตรียมกันมาแน่ๆเลย คนมันเล้ามากเลยอ่ะจริงๆนี่นะคะเวลาจะล็อกรถนะคะก็แค่เอาการ์ดออกมาแล้วก็
ไปกล้อง
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องดับรถเลยนะมันดับเองนะตอนเราออกมา
ทุกคนล้ำมาก
ฉันมีของขวัญรถใหม่ให้แก
อะไรหรอ
แน่
มือใหม่หัดขับอย่าใกล้นะ
ใหญ่ๆแปะหลังรถนี่เลย
ใหญ่ไปบ้านท้าใจเย็น
นี่เดี๋ยวเราจะแปะตรงนี้เลยบนเอมอเตอร์นะใช่
เฮ้ยเอาจริงเหรอแล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอกระจกอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย จะไม่เสียของใช่ไหม
แปะเลยดิ
ใจเย็นนะทัน
ไม่ใช่แปะตรงเปล่าวะ
ทันอย่างนะถ้ามันเอียงแม้แต่นิดเดียวมันจะไม่โอเคมากๆเลยทันเอาจริงเหรอ
จริงนี่ต้องแปะดิ
ใจเย็น เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เอาเหรอ
กับแผ่นนี้นะคะทุกคนแต่ว่าคิดว่าต้องแปะมือใหม่หัดขับแหละทุกคนรถคันอื่นจะไม่บีบแตรเขาเนาะอืม
โอเค อ่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ได้รถใหม่นะคะดีใจมากๆเลย ชอบมากเลยอะรถในฝันเลยอะทุกคนถึงตอนแรกจะดีใจว่าแฟนซื้อให้แต่เปล่าหรอกค่ะ ซื้อเองก็จะพยายามขับรถนี้ให้ได้นะคะทุกคนฟังก์ชันครบขนาดนี้นะคะมันน่าจะช่วยเขาได้มากกว่ารถคันเดิมๆที่เขาเคยขับคิดว่ายังไงก็ต้องได้ หรือเปล่ามารอดูกันค่ะ
การขโมยเงินแกเนี่ย ไม่ใช่ว่ากูชั่วหรือกูเลว
โอ้ยนี่ตรงทุกอันเลยนะ
ฉันก็แกล้งแกคืนไงแต่ฉันเชื่อว่าแกขับได้เว้ยจริงๆแกก็ชอบรถอย่างเงี้ยแหละฉันรู้แต่มันคิดว่ามันขับไม่ได้มันก็แบบตัดใจจากรถทุกคันพอมันวันนั้นที่มันขายรถมันก็แบบรู้สึกเศร้าแบบเฮ้ยรถมันหายไปแล้วมางอแงอะไรไม่รู้เนาะใช่ปะ ทีมงานทุกคนเขามาทักเลยอ้าวพี่น้ำหนึ่งเป็นอะไรมีเด็กคนขายรถแล้วดีใจไอ้นี่มาขายรถแล้วเสียใจกูเลยงง
เดี๋ยวก็งงเหมือนกันวันนี้ก็เสียเงินไปสามล้านนะคะแต่ว่าสามล้านที่เฮ้ยมันเป็นโอกาสที่เขาจะขับรถได้นะคะเขาก็ยอมจ่ายค่ะทุกคนอืม
เหมือนซื้อ skill อะไรซึ่งถ้าเกิดเอาตังค์สามล้านนี่ไปเรียนขับรถสักร้อยรอบก็น่าจะเป็นเหมือนกันแต่มันไม่มีความสุขเท่าได้เทสลา
เทสลา
ก็ตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะทุกคนฝากทุกคนคอมเมนต์นะครับช่วยกันตั้งชื่อนะว่ารถคันนี้เหมาะกับชื่ออะไรดี
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe มาจะมานะคะวันนี้เวลานะคะทุกคนบ๊ายบาย อย่าเอาคืน